สู้ไม่ไหว แต่แกก็ดีนะฮะ แกก็บอกอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันคุ้มครองกันนะแกก็พูดดีนะฮะ แต่ไม่กลัวสักอย่างเจอคนอย่างนี้เข้าไปผีก็ยอมนะครับในที่สุดก็เลยกลายเป็นเหมือนอะไรเป็นญาติกันอยู่ในบ้านไปเลยอะถ้าซื้อบ้านเก่าคุณอย่าลืมอุทิศบุญเรื่องใหญ่สุดเบิกบุญอุทิศบุญให้ทุกวันทุกวันทุกวันนะทั้งหมดในบ้านจะเป็นพวกคุณหมดเลยไม่ต้องกลัวเขา ก็เล่านิดนึงบ้านเก่านี่แหละผมซื้อบ้านอาไว้ที่บางระจันจังหวัดสิงห์บุรีบ้านหลังนี้ถ้าปลูกเอง2 ล้านไม่อยู่ผมซื้อบ้านไว้500,000เองก็บ้านเก่าแล้วนะแกก็ย้ายไปอยู่กับลูกแกเพราะว่าอายุมากแล้วไม่ไหวอยู่2 คนตายายไม่ไหวปลูกไว้อย่างดีเลยบ้านแข็งแรงมาก บ้านหลังนี้ปลูกในที่ที่ มีหมอดูทางในจะชื่อท่านหมอคลับท่านสิ้นไปแล้วนะครับแต่ลูกของท่านรู้สึกว่าจะสืบต่อวิชาและบวชเป็นพระรู้สึกว่าชื่อหลวงพ่อเสือวัดดอนเยเผื่อนอยู่ที่อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนี่แหละ ได้ข่าวว่าท่านก็ดูด้วยวิชาของพ่อท่านคงจะดูแม่นเพราะว่าท่านหมอคลับนี่ดูแม่นมากใช้จิตนะฮะท่านเคยดูที่ตรงนั้นไว้ว่าเป็นที่ผีโป่งใครอย่าไปปลูกบ้าน ผมก็ไปปลูกแล้วข้างบ้านเดิมมีต้นมะขามอยู่แต่แกมาแล้วแกตัดไปแล้ว มี เด็กสาวคนหนึ่งในยุคนั้นแกสมัยก่อนนี่ก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไงก็ไปท้องเขาเรียกลูกป่านะอย่างนี้ท้องนะครับแกเอาเชือกล่ามควายผูกคอตายที่ต้นมะขามติดบ้านเลยนะครับตั้งแต่นานมากแล้วนานมากนี่ก็คือตั้งแต่ผมเด็กๆก็ราวๆเมื่อ45 ปีก่อนนู้นตายไปนะครับส่วนผีโป่งก็อยู่ตรงนั้นจริงไหมผมก็ ขอพิสูจน์ทราบนะทั้งผีโป่งทั้งผีตายท้องกลมบ้านหลังนี้ใครจะอยู่วะเนี่ยผมก็ขอพบหน่อยโป่งมันรูปร่างยังไงวะก็เจออีตาคนหนึ่งก็เป็นผู้ชาย